งานคู่มาแล้ว คู่จิ้น เขตปิยฉัตรลูกทุ่งไอดอลเตรียมปล่อยเพลงคู่ คนที่บ่ถูกฮัก งานนี้มีคนอินจัด หลังจากที่เซนเอนเตอร์เทนเมนต์ปล่อยตัวอย่างเพลง คนที่บ่ถูกฮัก ซิงเกิลคู่เพลงแรกของคู่จิ้น เขตศิรสิทธิ์พันยา และปิยฉัตรจันทแสง หรือเขตปิยฉัตรลูกทุ่งไอดอลหรือคู่จิ้นปิยเขต เพลงได้ถูกปล่อยไปเพียงชั่วข้ามคืนก็มีเสียงเรียกร้องขอให้ปล่อยเพลงเต็มพร้อมมิวสิกวิดีโอออกมาเร็วๆ เพราะเนื้อเพลงมันช่างแทงใจ ฮักให้ตายก็เป็นได้ส่ำนี้ ซึ่งเขตและปิยฉัตรเผยว่าทั้งคู่ต่างเคยต้องรับบทคนที่บ่ถูกฮักในชีวิตจริงกันมาแล้วทำให้รู้สึกเข้าถึงความหมายของเพลง และสามารถถ่ายทอดอารมณ์ไปสู่ผู้ฟังได้อย่างลึกซึ้งสำหรับเขตถือว่าเป็นศิลปินดาวรุ่งผู้มีทักษะทางดนตรีที่ดี การันตีด้วยตำแหน่งแชมป์ลูกทุ่งไอดอลชายคนแรกของประเทศไทย ด้วยเนื้อเสียงนุ่ม หวาน inner เข้าถึงอารมณ์เพลง และการจับจังหวะดนตรีที่แม่นยำ เมื่อผสานกับเสียงใสกังวาน และเอกลักษณ์ของการร้องเพลงเฉพาะตัวของปิยฉัตรสาวอุบลคนซื่อจึงเกิดเป็นความกลมกล่อมทำให้ความหมายของเพลงยิ่งบาดลึกลงไปในใจของผู้ฟัง ล่าสุด เขตปิยฉัตรเดินทางไปถ่ายทำมิวสิกวิดีโอกันที่จังหวัดนครนายก ซึ่งก็มีเหตุทำให้ชาวครอบครัวปิยฉัตรเขตต้องใจบอดี เพราะมีคลิปหลุดที่ทั้งคู่ร้องไห้สะอึกสะอื้นจนตัวโยนออกมา เล่นเอาบรรดาแฟนคลับถึงกับนั่งไม่ติด แห่คอมเมนต์ถามหาสาเหตุกันจนโซเชียลแทบล่ม ซึ่งเขตเองเผยถึงเหตุการณ์ในวันนั้นว่าตอนเขาบอกว่าต้องมีฉากร้องไห้ ผมหนักใจมาก เพราะคิดว่าเล่นไม่ได้แน่ ผู้กำกับก็บอกให้ลองเล่นก่อน ถ้าไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวเอาน้ำตาเทียมช่วย ซึ่งเขตก็หัวเราะ ปรากฏว่าพอสั่ง action ผมก็เล่นตามบท และพอได้ยินเสียงเพลง ด้วยความที่เนื้อเพลงเล่าเรื่องได้ดีมาก ภาพความทรงจำเก่าที่เกิดในหัวผมมันชัดเจนมาก แล้วน้ำตาผมก็ไหลไม่หยุด ขนาดผู้กำกับสั่ง cut แล้วก็ยังออกจากอารมณ์นั้นไม่ได้ เพราะตอนนั้นผมรู้สึกถึงความเจ็บปวดของคนที่บ่ถูกฮักจริงๆ ที่สำคัญ อีหลาปิยฉัตรก็เป็นคนสำคัญที่ช่วยทำให้เรารับส่งอารมณ์กันได้อย่างดีครับ ซึ่งทางด้านปิยฉัตรเองก็เสริมว่า มันเหมือนว่าเราถ่ายทอดอารมณ์ออกมาตามความรู้สึกค่ะ หนูเองก็เคยเป็นคนที่แอบรักเขา วิ่งตามเขา พยายามแสดงความรักให้เขารู้ตลอด แต่เขาไม่สนใจ จนหนูคิดว่าเลิกวิ่งตามเขาดีกว่า แล้วเปิดโอกาสให้คนใหม่เข้ามา ตอนนี้หนูก็แอบชอบคนหนึ่งอยู่ค่ะ พี่เขาก็อยู่ใกล้ตัวแถวนี้นี่แหละค่ะ และก็ยิ้ม สำหรับเพลงคนที่บ่ถูกฮักแต่งโดยปรีชาปัดภัย นักแต่งเพลงมือทองสายอินดี้ผู้เป็นเบื้องหลังของเพลงดังมากมาย เมื่อร่วมกับการเรียบเรียงดนตรีจากนักเรียบเรียงพันล้านวิวอย่างจินนี่ภูไทยทำให้คนที่บ่ถูกฮัก นั้นกลายเป็นเพลงที่ถ่ายทอดความรู้สึกของคนแอบรักออกมาได้ตรง จัดชัดเจนสำหรับเพลงเต็มฉบับสมบูรณ์พร้อมมิวสิกวิดีโอของคนที่บ่ถูกฮัก นั้นจะถูกเผยแพร่ให้รับฟังรับชมพร้อมกัน ในวันพฤหัสบดีที่ 10 ธันวาคม 2563 เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง YouTube Channel Sense Music งานนี้รับประกันเลยว่า คนที่อยู่ในสถานการณ์ของคนที่บ่ถูกฮัก จะต้องมีซีนน้ำตาไหลพรากทั่วประเทศแน่นอนครับ ข่าวป้านีมีเรื่องมาเล่ามีข่าวมาบวก วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ข่าวป้านีด้วยนะครับ ในวันนี้สวัสดีครับ